Circuit Training Circuit Training อันนี้ก็คือฝึกเหมือนเป็นแบ่งเป็นสถานีนะครับ เหมือนถ้าเกิดใครเคยเข้าค่ายลูกเสือเขาจะมีไปตามสถานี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  กิจกรรมก็จะแตกต่างกันนะครับ ในการทำ weight training ทำแบบ circuit training อะไรพวกนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกรูปแบบ ทำสลับกันไปได้ บางทีเข้ามาสถานีแรกเล่นอก ไปสถานีที่สองเล่นขา ไปสถานีที่สามเล่นท้อง ไปสถานีที่สี่ฝึกความคล่องแคล่วว่องไว สถานีที่ห้าฝึกพลัง ฝึกความทนอะไรก็ว่าไปประมาณนี้ อยู่ที่เราออกแบบของมัน ไม่ ดังนั้นก็คือวิธีที่ถูกสำหรับคนนี้ อาจจะไม่ถูกสำหรับคนนี้ก็ได้ นะครับ อย่างอ่าอย่างเช่นนะ ผมขอยกตัวอย่างมวย เพราะมวยเนี่ยหลักๆเขามีอยู่สองประเภทหนึ่งคือ fighter สายลุยสายบู๊ อีกฝั่งหนึ่งคือฝ่ายชั้นเชิง ถามว่าสองคนนี้ เราฝึก base ให้เหมือนกันไหมครับ ฝึกเหมือนกันไหม นักมวยสองสไตล์ นะครับ เช่นเดียวกันถ้าเป็นนักวิ่ง คนหนึ่งวิ่งระยะสั้นร้อยเมตรสองร้อยเมตร กับอีกคนหนึ่งนักวิ่งมาราธอน ถามว่าโปรแกรมเขาคือนักวิ่งเหมือนกัน ถามว่าโปรแกรมเขาเหมือนกันได้ไหมครับ ไม่ได้ ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นก็คือตามความเหมาะสมของแต่ละชนิดกีฬานะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูก บางทีเขาฝึกแบบนี้แล้วเขาเกิดการพัฒนาดีที่สุด เมื่อเกิดการพัฒนาดีที่สุด เรามีฐานข้อมูล เราทำการทดลองกับเขาก็กลายเป็นว่าผมฝึกแบบนี้ แล้วนักกีฬาประสบความสำเร็จ นั่นคือเราลบล้างความเชื่อที่ว่าเราเอาแบบฝึกนี้มา แต่แบบนี้ดีกว่า ความเชื่อเราก็ อันนี้ถูกที่สุด ใช่ไหมครับ แบบนี้ก็คืออย่างที่ผมบอกคือไม่มีผิดไม่มีถูก แต่ยึดตามหลักทฤษฎีการฝึกไว้นะครับ นะอันนี้ก็คือ Circuit Training นะครับ โดยทั่วไปนะเขาก็จะแบ่งเป็นจำนวนท่าก็คือแปดถึงสิบสองท่านะครับ นักกีฬาก็ ทำจนครบ หนึ่งถึงสาม รอบแบ่งเป็นเซต จะสามเซตก็ได้หรือถึงห้าเซตก็ได้อยู่ที่ว่าไหวแค่ไหน ถ้าไม่ไหวอย่าฝืนมาก ถ้าเกิดนักกีฬาที่แบบอาจจะเพิ่งเริ่มกลับมานะครับอ่ะไอเรื่องการฝึกอีกนี่แหละ ในการฝึกก่อนที่จะแข่งขันมันก็จะมี period ของมันใช่ไหมครับ ในแต่ละชนิดกีฬาก็จะต่างกัน อย่างเช่นฟุตบอลนะครับ ถ้าฟุตบอลเราจะแข่งขันใน season in season เนี่ยประมาณ เก้า เดือนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไทยพรีเมียร์ลีกหรือฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เราดูกันอยู่ทุกสัปดาห์ ในช่วง in season คือ เก้า เดือน ช่วง off season ก็คือ สาม เดือน นะครับ ช่วงนั้นก็คือเป็นช่วงพักผ่อนของเขา และช่วงเตรียมทีม pre season ก็คือเดือนหรือ สอง เดือนโดยประมาณนะครับ คราวนี้เนี่ย เก้า เดือน เตรียม pre-season นั่นก็คือการเตรียมความพร้อมก่อนที่ฤดูกาลแข่งขัน ก่อนฤดูกาลแข่งขันจะเปิดเตรียมความพร้อมนั่นก็คือเพิ่มสมรรถภาพทางกายจะไม่เน้นทักษะ อย่างแรกเลยคือสมรรถภาพทางกายต้องมาก่อนนะครับ ทักษะค่อยฝึกทีหลังทำร่างกายให้กลับมาสู่สภาพดีก่อน ถ้าเกิดเราดูกีฬาอาชีพในต่างประเทศนะครับ เอ่ออย่างเช่นบาส เอ็น บี เอ ช่วง off season ช่วงที่ไม่มีฤดูกาลแข่งขัน เขากินเขาปล่อยตัวตามสบาย ปล่อยเนื้อปล่อยตัวจนตัวใหญ่ตัวอ้วนน้ำหนักเกิน หรือแม้แต่นักฟุตบอลเช่นเดียวกัน อย่างเช่น เอเดนอาซาที่ย้ายไปเรอัลมาดริด off season ปล่อยเนื้อปล่อยตัวจนอ้วนเลย แล้วค่อยกลับไปลดเอา กลับไปลดเอาตอนช่วงเตรียมนะครับ เพราะเขามีช่วงเตรียมอยู่นะครับ หรือหลายๆคนนะครับที่ปล่อยปล่อยเลยเขาปล่อยคือปล่อย แต่ถ้าพอกลับมาทำงานจริงจังปุ๊บทำเต็มที่ในลักษณะแบบนี้นะครับ การซ้อมก่อนเปิดฤดูกาลก็จะซ้อมรูปแบบหนึ่ง พอคราวนี้เปิดฤดูกาลแล้ว กินเวลายาวต่อหนึ่งซีซั่นนะครับ ในขณะนี้การซ้อมก็จะเปลี่ยนเป็นเสริมแท็กติก เพิ่มเทคนิค และก็การฟื้นฟูร่างกาย แข่งเสร็จปุ๊บอาทิตย์หน้าแข่งต่อ บางทีแข่งวันเสาร์วันพุธกลับมาวันเสาร์อีก อย่างเงี้ยสามวัน เอ้ยสาม สามแมตช์ในหนึ่งสัปดาห์ ซึ่งถามว่ามันหนักนะครับในกีฬาแบบแบบระยะยาวๆอย่างเงี้ย ดังนั้นก็คือการฟื้นฟูร่างกายเป็นเรื่องที่สำคัญในเรื่องการแข่งในระหว่างฤดูกาลนะครับ เพื่อที่จะทำยังไงก็ได้ให้นักกีฬาเนี่ยเล่นครบทุกแมตช์โดยไม่มีอาการบาดเจ็บนะครับ แล้วก็ช่วงหลังจากฤดูกาลแข่งขันเสร็จ ก็มีวิธีการยังไงนะครับ อันนี้ก็คือมันจะไม่เหมือนกัน แต่ละกีฬาก็ไม่เหมือนกันนะ